สวัสดีท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ เราก็ มายืนอยู่ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เนาะของลาวเรานี่แหละแต่ว่า สิบ่บอกเนาะ สิบ่บอกว่าแม่นมหาวิทยาลัยหยังเนาะก็ถือว่า ให้ท่านผู้ชมเดาเอาเนาะ เนาะให้ท่านผู้ชมเดาเอา ว่าแม่นมหาวิทยาลัยหยังเพราะว่ามันก็เป็นลิขสิทธิ์ถ้าเราสิไป แล้วเราต้องได้มาขอลิขสิทธิ์เพิ่นถ้าเราสิมาถ่ายทำคลิปอิหยังหั้นน่ะ เราก็เอาแบบที่ว่า อันอันนี้ซะสิไปขอมันก็บ่เป็นเนาะ ที่ว่ามหาวิทยาลัยเพิ่นก็ถือว่าสงวนลิขสิทธิ์สมควร เขาเจ้าก็สิถ่ายเอาแต่บ่อนหนทอกหนทาง เนาะ อันนี้แม่นคณะศึกษาศาสตร์เด้อนี่เด้อ คณะศึกษาศาสตร์เนาะ นี่ของมหาวิทยาลัยตัวนี้เนาะ เนาะคณะศึกษาศาสตร์ นี่เห็นบ่เบิ่งกันถือว่าก็มีเหล่านักศึกษา เพิ่นก็เดินอันน่ะเที่ยวเข้าเที่ยวออกเพราะว่าไปตาม ไปตามอันนั้น ไปตามอัน อันน่ะสถาบันของเพิ่นเนาะมีคณะของเพิ่นหั้นน่ะเพิ่นก็ย่างไปย่างมาก็ถือว่า ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งหั้นน่ะ เจ้าอันนี้คณะศึกษาศาสตร์แล้วก็สิพาไปคณะ ใดอื่นๆเนาะ อื่นๆเขาเจ้าก็บ่เคยมาจักเทื่อก็บ่ฮู้เนาะมันคณะใดแด่คณะใดแด่เนาะก็สิได้ ค่อยๆย่างเลาะไปจั่งซี้ล่ะหั้นน่ะ อืมเห็นบ่ก็สิบ่ได้บ่เลาะเลาะไปไกลดอกเพราะว่า มันมันสิเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะเราก็สิแม่น เอาแต่ใกล้ๆนี้สถาบันใกล้ๆนี้อันใดมีอันนี้ก็มีเหล่านักเรียนนักศึกษา หลายสมควรที่ว่า เนาะที่ว่ามา เรียนก็ถือว่ามื้อเข้าโรงเรียนเด้เนาะเนี่ย เห็นบ่ อันที่เว้าแท้ก็แม่น อันนั้นน่ะอันนั้นมหาวิทยาลัย ระดับชาติของสปป.ลาวก็แม่นใหญ่ที่สุดในสปป.ลาวก็แม่นตัวนี้นี่แหละ เนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่มีแต่บ่อนเดียวนี่อันนี้จุดใหญ่ก็มีอยู่ทางนอกเพิ่นอีกเป็นคณะคณะคณะไป เห็นบ่อันนี้แม่นศูนย์ ศูนย์ฟรังโกโฟนคณะอักษรศาสตร์เด้อนี่เด้อ นี่แหละ ศูนย์ฟรังโกโฟน คณะอักษรศาสตร์เห็นบ่ อันดอ Pôle francophone faculté des lettres Pôle francophone เนาะ นี่เห็นบ่อันนี้ผู้ใดที่ว่าเรียนเรื่องอักษรศาสตร์ เรียนเรื่องภาษาฝรั่งเนาะ เรียนเรื่องภาษาฝรั่งก็ มาเข้ามาศูนย์ ศูนย์นี้หรือว่าคณะเนาะคณะ คณะอักษรศาสตร์ศูนย์ฟรังโกโฟนเนาะ นี่ นี่ละ เข้ามานี่ก็ได้เนาะ นี่เขาสิพาท่านผู้ชม เบิ่ง เนาะเห็นบ่ศูนย์ พัฒนาภาษาฝรั่งมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว Centre Provincial Francophone Université Nationale du Laos นี่แล้วต่อมาแม่น คณะวิทยาศาสตร์การกีฬากายกรรมเนาะ มันจะมีอันใดแด่มีภาควิชาครูพละศึกษา ภาควิชาครูฝึกกีฬาภาควิชาบริหารการกีฬา เนาะ แล้วก็ภาควิชาเออแผนกคุ้มครองนักศึกษาแผนกค้นคว้าและ หลังปริญญาตรีเนาะ นี่แหละนี่นะ เบิ่งไปเบิ่งไปเนาะ นี่อันนี้คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาเด้อนี่เด้อ นี่เห็นบ่เพิ่นปลุกใหม่แต่คณะก็ปลุกใหม่แล้วนี่เห็นบ่ หาก็ปลุกใหม่เห็นบ่ก็ถือว่างาม หาก็ปลุกใหม่สองสามชั้นเนาะแล้วเพิ่นเพิ่นนี่ปลุกใหม่เติมอีก นี่ นะเบิ่งไปเบิ่งไปจังซี่ล่ะท่านผู้ชมให้เบิ่งบ่หลายดอก อยู่ข้างหน้านี้แม่น คณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์เนาะ คณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์ อ่าภาควิชาคณิตศาสตร์เนาะ และสถิติ คณิตศาสตร์และสถิติเนาะ นี่ เนาะเนี่ยและสถิติเนาะ อันนี้นี่มันคณะวิทยาศาสตร์สังคม ภาควิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรม เนาะ เนี่ยและการโรงแรม ท่องเที่ยว แล้วต่อไปสิพาท่านผู้ชมย่างต่อไปต่อไป <coughs> เอาเบิ่งไป อาจจะบ่ได้เบิ่งหลายที่เบิ่งตามข้าพเจ้า สามารถถ่ายคลิปได้นี่ล่ะเด้อ นั่นน่ะ อันนี้จะแม่น จะแม่น ห้องการ การศึกษาหลังปริญญาตรี Office of Post Graduate Study เนาะ นี่ อันนี้จะแม่นห้าน ห้าน เอ ดี เอส Book Stationery เนาะ สิแม่นบ่อนให้นักศึกษาได้มานั่งเนาะได้มาค้นคว้า เนาะค้นคว้านั่งอ่านหนังสือหนังสือค้นคว้าวิชาต่างๆนั่นแหละนี่นะ นี่จึงค่อยแม่น จึงค่อยแม่นอันนี้เพิ่นปลูกใหม่เนาะปลูกหลังใหม่ก็ยังบ่ทันแล้ว สิพาท่านผู้ชมย่างไปเบิ่งเนาะ เพิ่นปลูกใหม่นี้ คอยย่างไปสิละท่านผู้ชมนี่ล่ะ ไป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 นี่ล่ะแม่นนักศึกษาลาวเพิ่นถือว่านักศึกษาลาวเพิ่นจะนุ่งซิ่นเนาะ ผู้หญิงน่ะนุ่งซิ่นเขาว่าภาษาไทยว่าผ้าถุงเนาะ ผู้ชายนุ่งโซ่งสีดำเนาะ อันนี้อันนี้ อันนี้จะแม่นโครงการก่อสร้างอาคาร ห้องทดลอง คณะศึกษามหาวิทยาลัยแห่งชาติเนาะ สร้างยังบ่ทันแล้วเทื่อเนาะ ก็ถือว่าใกล้สิแล้วแล้วแล้วจำนวนหนึ่งแล้วเนาะ แล้วจำนวนหนึ่งแล้วเนาะ ยังเหลือหลังหนึ่งที่ยังบ่ทันแล้วเนาะ กำลังเนาะนี่ ถือว่านักศึกษา ผู้หญิงเพิ่นต้องให้นุ่งซิ่นเนาะนุ่งซิ่นมี มีตีนนั่นน่ะ นุ่งซิ่นที่ว่ามีตีน เนาะซิ่นสีดำก็ว่าแม่นสีดำหรือว่าสีฟ้าแก่ เนาะ นี่ ถ้าย่างไปตืม ย่างไปตืม อาจจะ ได้สองสามคณะแล้วเนาะยังอีกมันมีหลายคณะบ่เป็นเป็นสิบเป็นสาวคณะพุ่นเนาะท่านผู้ชมข้าเจ้าเป็นบ่ บ่ฮู้ข้อมูลเรื่องนี้ดีปานใด พายางรอไปสิละเด้อท่านผู้ชมเด้อ เห็นไหม อันนี้จะแม่น คณะอักษรศาสตร์เด้อท่านผู้ชม คณะอักษรศาสตร์เนี่ย นี่แล้วตึกตัวนี้แม่นคณะอักษรศาสตร์นี่แหละ ท่านผู้ชมเนี่ย Faculté des lettres Faculty of Letters นี่ ไปคณะอักษรศาสตร์ เนาะ ด้านหน้าจะแม่น รอฮสท เขาเจ้าก็แปล ซับย่อฮู้จักว่าแม่นหยังสิแม่นบ่ให้นั่ง โทรศัพท์โทรศัพท์บ่อิหยังนี่แหละ นี่ เบิ่งด้านพุ่นละเห็นบ่พุ่นก็แม่นว่า อาจจะเป็นคณะอีหยังตื้มหั่นแหละเขาเจ้าก็ สิบ่ได้ย่างข้ามไปละมันไกลเด้มาเอาแต่ใกล้ๆนี่ให้เบิ่ง เนาะ อืม นี่ อันนี้อันนี้เพิ่นเขียนไว้นี่ละแม่นว่าเลี้ยวขวาไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรจะแม่น เอ ยู เอฟ Laos เนาะ Centre d'employabilité francophone เวียงจันทน์เนาะ Campus numérique francophone เวียงจันทน์ นี่ บาดนี้จะแม่น ศูนย์ ศูนย์คิงเซจิง คิงคิงเซจง ศูนย์คิงเซจงคือสิเป็นเกาหลีเนาะ แม่นเกาหลีนี่นะ เขาเจ้าก็บ่ฮู้ว่าแม่นเพิ่นเฮ็ดหยังศูนย์ตัวนี้เนาะ แต่ว่ามันขึ้นกับคณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์ดิ ขึ้นกับคณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์นี่นะ นี่เนาะ โอ้สายยาง ตืมต่อไป เนาะเดี๋ยวก็มีบรรดานักเรียน เพิ่นเพิ่นสามารถเอารถ รถรถรถถีบมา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 แล่นก็ได้เด้อมาถือว่าเป็นกิจกรรมอันหนึ่งของ บรรดา เนาะนักเรียนนักศึกษาเพิ่นก็ สามารถเอารถถีบมาขับสะดวกสบายบ่ได้เปลือง บ่ได้สิ้นเปลืองน้ำมูกน้ำมัน นั่นนะ เนาะ อืมอันนี้แม่น นี่แหละเดี๋ยวเมื่อกี้เขาจะเว้านี่แหละ ศูนย์คิงเซจงเวียงจันทน์ เนาะ มาอะไรแต่ว่าเพิ่นร่วมกับมหาวิทยาลัยอัน ซังเมียงของสอเกาหลี เด้อเพิ่นร่วมมือกับมหาวิทยาลัย ซังเมียงเกาซอนะ ซอเกาหลีมันเกาหลีใต้เฮาแหละเนาะ เพิ่นสร้างร่วมมือกันนับแต่ปีสองพันยี่สิบเนาะวันที่หนึ่งเดือนเจ็ด นี่ หาย่างเลาะลงไปเลาะไป อืม เห็นบ่ ว่านี่คณะใหญ่แหละนี่นะ ถือว่าคณะ วิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์นี่ นี่ คณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์นี่ นี่ ก็มี เอ่อ คณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์ เอฟ เอ็น เอส เนาะ เอฟ เอ็น เอส ภาษาอังกฤษนั้น เอฟ เอ็น เอส นะ นี่ อ๋อพอไปไปซอกหาคณะตืมอีกเนาะ สิเบิดแล้วบ่หรือว่ายังไงเนาะ เจ้าสิบ่ย่างข้ามไปมันมันไกลมันย่างบ่ไหว เนาะสิได้ยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะ นี่ สิกลับคืน อาจจะย่างข้ามไปฟากนั่นพุ่นแหละเนาะ นี่ ไปยังไปทำซูม รอไปยาวๆคลิปนี้สิเอายาวๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ย บ่ได้ย่างไปไกลเมื่อยหลายบ่ไหวแล้ว